เมื่อวานก็ได้พูดไปแล้วนะว่า ทุกประสบการณ์ แล้วก็ทุกอย่างที่ เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะ ผ่านไปนานแค่ไหน หรือว่ากำลังเกิดขึ้นกับเราก็ตาม มันล้วนแล้วแต่ มีประโยชน์นะ มีข้อดีทั้งนั้น นะขึ้นอยู่กับว่าเรา จะมองมันอย่างไร หรือว่า ใช้มันให้เป็นประโยชน์แค่ไหน มันเกิดอะไรขึ้นนะ แทนที่จะปล่อยให้มัน บีบคั้นเรา หรือว่าทำให้เราทุกข์ เราก็ต้องรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการ ฉวยโอกาสอย่างหนึ่งนะ นักภาวนานี่ต้องเป็นนักฉวยโอกาส ใช้ การกระทำทุกอย่าง ใช้เหตุการณ์ทุกอย่าง เพื่อ การฝึกจิตของเรา โดยเฉพาะ การเจริญสตินะ ตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำถูฟัน ก็ ฉวยโอกาสนะ เจริญสติ ไปด้วยในตัว นะล้างหน้าก็ล้างหน้าอย่างมีสติรู้ตัวถูฟันก็ถูฟันอย่างมีสติมีความรู้สึกตัว เก็บที่นอน ก็อย่าเพียงแค่ให้ ที่นอนมันเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างเดียวนะ โอกาสนี้มันก็ สามารถจะทำให้ใจเราเป็นระเบียบได้ด้วยนะ ถ้าว่าเราทำอย่างมีสตินะ เวลากินข้าวเราก็ไม่ได้กินแต่ข้าว แต่ว่าเราก็ เจริญสติไปด้วย ก็จะทำให้ไม่เพียงแต่มีอาหารไปเลี้ยงกายนะแต่ก็ยังมี สติไปหล่อเลี้ยงแล้วก็รักษาจิตใจ อะไรเกิดขึ้น ก็เหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่เราทำอะไรเท่านั้นนะ ที่เราสามารถจะเอามาใช้เป็นการเจริญสติหรือฝึกจิตไปด้วยในตัวไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เรา ควบคุมบังคับบัญชาได้ ไม่เหมือนการกระทำนะอาบน้ำถูฟันนี่เรา ควบคุมจัดการได้ว่าจะทำเมื่อไหร่ จะทำนานแค่ไหนเพราะมันเป็นเรื่องของ ความตั้งใจของเรา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็น รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะที่มากระทบกับตาหูจมูกลิ้นกาย ของเหล่านี้เนี่ยมันมาโดยที่เราไม่ได้ควบคุมบังคับบัญชาหรือบังคับกักเกณฑ์มันมาเอง แล้วก็บ่อยครั้งก็มา ในยามที่เรา ไม่ต้องการ นะเราก็อย่ามัวแต่ ขัดอกขัดใจหรือว่าหงุดหงิดขัดเคืองหรือว่าเป็นทุกข์นะ กับสิ่งเหล่านี้ เราต้องรีบเลยนะรีบฉวยโอกาสใช้มันให้เป็นประโยชน์ อย่างบางทีเรา นั่งฟังคำบรรยายอยู่เนี่ย อาจจะมีเสียงดังนะเสียงดังจากข้างนอกเสียงรถยนต์ เสียงคนคุยกันข้างล่าง ถ้าเราวางใจไม่เป็นเนี่ยเราก็จะรู้สึกหงุดหงิดรำคาญ อาจจะรำคาญเพราะว่ามันมีความคิดขึ้นมาว่า ทำไมเขาไม่มีมารยาทนะคุยกัน ขณะที่เรากำลังฟังคำบรรยาย ทำไมเขาคุยกันโดยไม่รู้จักกาลเทศะ คิดแบบนี้นี่มันยิ่งหงุดหงิดยิ่งทุกข์นะ แล้วก็บางคนอาจจะถึงกับห้ามใจไม่อยู่ อาจจะลงไปต่อว่าคนที่ส่งเสียงพูดคุยกัน หรือถึงแม้ไม่ไปต่อว่าแต่ว่าในใจมันก็เรียกร้อง นะ อยากจะให้เสียงมันหยุดสักที ยิ่งคิดแบบนี้เนี่ย มันก็ยิ่งทุกข์นะเพราะว่า เสียงมันไม่ยอมหยุดนะคนยังไม่หยุดคุย เสียงรถยนต์ก็ยังไม่ดับนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราบังคับบัญชาไม่ได้ เราก็ยิ่งทุกข์ใหญ่ แต่ถ้าเป็นนักภาวนาเนี่ยนะ จะไม่ปล่อยใจให้ทุกข์กันนะ จะรีบฉวยโอกาสเลย แทนที่จะมองว่าสิ่งนี้เสียงเหล่านี้เป็นสิ่งมารบกวน การฟังของเราหรือรบกวนจิตใจเรา ก็เอามาฉวยใช้ให้เป็นประโยชน์ซะ มาเป็นเครื่องฝึกใจเราซะเลยนะ ก็ดีเหมือนกันเสียงนี้มา มันก็มาฝึกเราว่าเราจะมีสตินะรู้ทันใจของเราหรือเปล่า นะ เวลาเราส่งจิตออกนอกเนี่ยนะ ด้วยความไม่พอใจ รูปรสกลิ่นเสียงที่มากระทบนะ กับตัวเราก็ดี หรือว่า ส่งจิตออกนอกด้วยความขัดเคืองใจในเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นกับเราก็ดีเนี่ย ในภาวะเช่นนั้นเนี่ยจิตของเราเนี่ยนะ มันจะ เหมือนกับ บ้านที่ไม่มีกำแพงหรือไม่มีประตู หรือว่าเมืองที่ไม่มีคนเฝ้า มันจะเปิดจุดอ่อน ให้ กิเลสให้ความทุกข์นะเข้ามาครอบงำย่ำยีได้ง่าย อย่างเช่นพอเราส่งจิตออกนอกไปที่ ต้นเสียงที่กำลัง พูดคุยกันหรือว่า รถยนต์ที่กำลังส่งเสียงดังเนี่ยนะ ตอนนั้นแหละที่ความ โกรธนะความหงุดหงิดเนี่ยมันก็จะได้ช่องนะ มาเล่นงานจิตใจเราได้ แล้วก็จะยิ่งลุกลามเหมือนกับไฟนะที่ไหม้ป่านะมันก็จะค่อยลามไปเรื่อยๆจากความที่แรกก็ขุ่นเคืองนะตอนหลังก็หงุดหงิดและต่อไปก็เป็นความโกรธนะ แล้วก็จะโมโหถึงขั้น หลุดปากด่าไปหรือว่าลงมือทำอะไรบางอย่างที่ ไม่สมควรนะที่ต้องทำให้เราเสียใจแล้วก็เดือดร้อน แต่ถ้าเรา รู้จัก ฉวยใช้ สิ่งเหล่านี้แหละนะแทนที่จะมองว่ามันเป็นเครื่องรบกวนจิตใจ เป็นสิ่งที่สร้างความรำคาญให้กับเราก็มองว่า มันมาเป็นแบบฝึกหัดให้เราได้เจริญสติ ให้เรามารู้ทันใจของเราให้รู้ทันความหงุดหงิดความโกรธหรือว่าให้เรียนรู้ ในการทำจิตให้ตั้งมั่นมั่นคง เข้มแข็งนะ อาจจะฝึก แม้กระทั่งในสิ่งที่มันเป็นเรื่องพื้นฐานก็คือการข่มใจ อันเนี้ยมันเป็นความแตกต่างระหว่างคนทั่วไปกับนักภาวนา คนทั่วไปเนี่ยนะ ก็คิดแต่ส่งจิตออกนอกเราคิดแต่จะไปควบคุมบังคับกฎเกณฑ์สิ่งแวดล้อมผู้คนนะให้ มันเป็นไปนะตามใจเราหรือว่าให้มันถูกใจเราแต่นักภาวนาเนี่ยจะไม่มุ่ง นะบังคับกะเกณฑ์สิ่งภายนอก แต่มุ่งที่จะมาจัดการกับจิตใจของตัวเองจัดการนี่ก็ทำได้หลายอย่างนะ ตั้งแต่ขั้นเบื้องต้นคือข่มใจไม่ให้โกรธ หรือว่า ให้มีสติรู้ทันความโกรธโกรธเกิดขึ้นหงุดหงิดเกิดขึ้นก็ดูมันนะดูรู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วาง ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยนะ นอกจากจะไม่ทุกข์แล้วนี่ยังได้กำไรด้วย นะการไม่ทุกข์เนี่ยจิตใจปกติถือว่าเสมอตัวนะ แต่ถ้าเราได้กำไรก็หมายความว่า เรา มี ปัญญามากขึ้นมีสติไวขึ้นนะอันนี้เรียกว่าได้กำไรนะทั้งๆที่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา มันเป็นสิ่งที่ ไม่น่าพึงพอใจนะเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่นักภาวนาเนี่ยนะจะไม่ไปมัวสนใจว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มัน ถูกใจเราหรือไม่ นะ มันดีหรือไม่ มันเหมาะสมหรือไม่เราจะไม่มัวไปติดยึดกับตรงนั้น แต่เราจะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะในการฝึกใจเรา เพื่อให้ใจเราเป็นปกติ แล้วก็เพื่อให้ใจเรา นะมีปัญญา ปัญญาแล้วก็สตินี่แหละนะที่มันทำให้จิตใจเรามีความสงบเย็นอย่างแท้จริง นะข้างนอกเสียงจะดังยังไง จะมีสิ่งยั่วยุหรือว่าเย้ายวนแค่ไหนนะใจก็ไม่กระเพื่อม นะ เพราะมีสตินะ รู้อาการของใจที่มันไม่ปกติ แค่รู้เท่านั้นแหละนะใจก็กลับมาเป็นปกติได้ หรือเพราะมีปัญญาที่เห็นว่าโอ้ มันเป็นเช่นนั้นเองนะเป็นเช่นนั้นเอง นะ แล้วว่าเป็นเช่นนั้นเองนี่ภาษาบาลีว่าตถตานะ ตถตาเป็นเช่นนั้นเอง ลองมองว่ามันเป็นธรรมดาดูมั่งอย่ามองว่ามันเป็นปัญหาอะไรก็ตามถ้าเรามองว่าเป็นปัญหานี่เราทุกข์เลยนะ บางทีก็กระสับกระส่ายงุ่นง่านเลยโดยเฉพาะถ้าทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นธรรมดานี่ใจเราก็เป็นปกตินะเราจะยอมรับมันได้ ให้ธรรมดากับธรรมะก็คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละสิ่งที่พระเจ้าสอนเนี่ยคือธรรมะ ก็รู้แล้วแต่เรื่องธรรมดา ก็คือเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปกติ นะไม่ว่าคำสรรเสริญหรือคำนินทาก็ธรรมดา ไม่ว่าการมีหรือการหมดมันก็ธรรมดา นะ เจอแล้วก็จากก็เป็นเรื่องธรรมดาพบแล้วพรากก็เป็นเรื่องธรรมดา เช่นเดียวกันเกิดแล้วก็ต้องแก่เจ็บแล้วก็ตายก็เป็นธรรมดา นะความพลัดพรากสูญเสียก็เป็นธรรมดาเหมือนกัน อันนี้ต้องอาศัยปัญญานะ คือความเข้าใจ ว่านี่คือความจริงนะนี่คือสัจธรรม นะพอเราเข้าใจแจ่มแจ้งเนี่ยใจก็เป็นปกติได้ก็สงบเย็น มีหลายคนนะ วางใจไม่ถูก นะอย่างเมื่อ 2-3 วันก่อนก็ไปพูดที่วัดเบญก็มีโยมคนหนึ่งก็บอกว่าเวลาภาวนาใจก็สงบดีนะ แต่เวลากลับไปบ้านเนี่ยโอ้ว้าวุ่นเหลือเกินไม่รู้จะทำยังไง นะ น้ำเสียงของเขาก็รู้สึกท้อแท้นะ เหมือนกับว่า อยากจะเก็บตัวอยู่ในวัดนะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะ ถ้าเป็นนักภาวนาที่แท้เนี่ยนะ ถึงแม้กลับไปบ้านนะ เจอสิ่งกระทบต่างๆเนี่ย นะก็สามารถเอาอยู่ได้ นะ ไม่ใช่เพราะว่าไปจัดการกับสิ่ง นอกตัวนะ ไม่ใช่ไปควบคุมเสียงไม่ให้ดังไม่ใช่ไปควบคุมคนไม่ให้พูด ร้ายกับเรา นะไม่ใช่ไปควบคุม อากาศที่มันร้อนให้กลายเป็นเย็น หรือควบคุมผู้คนให้ ทำอะไรถูกใจเรา นะนัดหมายก็มาตรงเวลาไม่ใช่ นะ แต่นักภาวนาเนี่ยก็ต้องมาจัดการที่ใจของตัว แล้วการจัดการนะ ที่จะช่วยให้ใจเนี่ยนะเป็นปกติได้คือการมีสติรู้ตัว เพราะถ้าไม่รู้ตัวเมื่อไหร่เนี่ยมันจะหลง แล้วก็จะส่งจิตออกนอก ถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่เนี่ยนะ ใจมันจะอยู่กับปัจจุบันใจมันจะอยู่กับเนื้อกับตัว พอส่งจิตออกนอกเมื่อไหร่เนี่ย นะ แล้วพอไปติดอยู่กับ อารมณ์นะที่มากระทบ มันก็จะไม่ไปไหนแล้ว มันก็จะอยู่แต่นอกตัวนั่นแหละ ก็ยิ่งหลงเข้าไปใหญ่เลย ยิ่งไม่รู้เนื้อรู้ตัวยิ่งปล่อยให้ความโกรธความหงุดหงิด นะความขุ่นเคืองรวมถึงความอาฆาตพยาบาทนี่เข้ามาครองใจ รวมถึงความเศร้าโศกเสียใจด้วย อันนี้เราไม่รู้จัก ใช้ประโยชน์นะจากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส หรือแม้กระทั่งธรรมารมณ์นะที่เกิดขึ้นในใจ ธรรมารมณ์นี้ก็รวมถึงอารมณ์และความคิดนะ ความคิดในที่นี้ก็รวมถึงความฟุ้งซ่านด้วยนะ ไอ้ความฟุ้งซ่านก็ ถ้าเรามองเป็นปัญหานะเราก็ทุกข์นะ หลายคน นะแม้แต่ภาวนาในวัดเนี่ย ก็ยังภาวนาไม่ค่อยได้เพราะบอกว่าฟุ้งซ่าน นะนั่งไม่ถึง5 นาทีก็ฟุ้งซ่านแล้ว นะทำให้เลิกทำให้ไม่อยากปฏิบัติ ไอ้ที่จริงความฟุ้งซ่านไม่ใช่ปัญหานะ ปัญหาคือความไม่ชอบฟุ้งซ่าน ปัญหาคือความอยากไม่ให้มันฟุ้งซ่านนะ ความอยากสงบ นะไอ้อยากก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะแต่พอไปยึดติดกับความอยากเข้า มันก็เลยมองเห็นความฟุ้งซ่านเป็นปฏิปักษ์ รู้สึกลบกับมัน นะความฟุ้งซ่านไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือความรู้สึกลบ นะ ที่มีต่อความฟุ้งซ่าน เสียงดังก็ไม่ใช่ปัญหานะ ปัญหาคือใจที่ไม่ชอบเสียงดัง นะหรือความรู้สึกลบต่อเสียงนั้น พอรู้สึกลบแล้วมันก็พยายามไปต่อล้อต่อเถียงกับเสียงนั้นพยายามไปกดข่มพยายามไปต่อสู้ นะหรือไม่ก็ไปจัดการกับต้นเสียง พอจัดการไม่ได้นะ ก็ยิ่งเป็นทุกข์เข้าไปใหญ่ อันนี้เพราะว่าลืมดูใจลืมจัดการที่ใจของตัว แต่ถ้าเราเตือนใจอยู่เสมอนะว่าสิ่งเหล่านี้นี่แหละนะมันเป็นการบ้านที่จะมาฝึกใจเราให้ มีสติมีปัญญา พูดง่ายคือว่าฝึกให้เรารู้จักทำใจนะ ไม่ต้องฝึกจากไหนนะ ไม่ใช่ฝึกแต่เฉพาะเวลา เดินจงกรมสร้างจังหวะตามลมหายใจ แต่ฝึกตอนที่มันมีเหตุการณ์เหล่านี้นี่แหละ เกิดขึ้นกับเรา ฝึกเอาตอนที่มันมี เสียงมา กระทบหูเรานะ หรือว่ามีอะไร ที่มากระทบกับตัวเราโดยที่เราไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้น ไม่ต้องไปจัดการสิ่งที่อยู่นอกตัวจัดการความอยากนะที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น นะ พอเราวางความอยากนั้นลงนะไอ้ความหงุดหงิดนะความ กราดเกรี้ยวนะก็จะบรรเทาเบาบางความสงบก็จะตามมา มีปราชญ์คนหนึ่งนะ ชื่อว่าเหลาจื้อนะเป็นปราชญ์จีน อยู่ร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้านะ แต่อยู่คนละทวีป เราจื้อนี่พูดไว้ดีนะบอกว่าการรู้ความรู้เรื่อง คนอื่นเนี่ยนะ เรียกว่าความชาญฉลาด นะ แต่การรู้จักตัวเองเนี่ยเรียกว่าเป็นปัญญาที่แท้ การควบคุมบังคับกะเกณฑ์ผู้อื่นเรียกว่าความเข้มแข็งนะ แต่ว่าการ ควบคุมจัดการตนเองได้ นะจึงจะเรียกว่า มีอำนาจนะ อำนาจที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่ไป ควบคุมกะเกณฑ์บังคับผู้อื่นนะแต่ว่าเป็นการมาจัดการกับตัวเอง อันนี้ก็ตรงกับที่พระเจ้าตรัสว่าชนะผู้อื่นนับร้อยนับพัน ก็ไม่ประเสริฐเท่ากับการชนะตัวเอง ชนะตัวเองเนี่ยหรือชนะใจตัวเองเนี่ย ที่จริงมันคือการชนะกิเลสนั่นเองนะ รวมถึงการชนะความหลงนะในใจเราด้วย ทุกครั้งที่เราเป็นทุกข์ทุกครั้งที่เราโกรธทุกครั้งที่เราหงุดหงิดทุกครั้งที่เราเศร้า อันนั้นเป็นเพราะเราหลง นะเป็นเพราะเราหลง เราลืมตัว มันลืมตัวตั้งแต่ ความคิดแล้ว ก็คือแทนที่จะ อยู่กับปัจจุบันก็ไปคิดเรื่องอดีตบ้างไปเรื่องคิดไปเรื่องอนาคตบ้าง คิดถึงอดีตที่เจ็บปวด คิดถึงอดีตที่ สูญเสียพลัดพราก คิดถึงความล้มเหลวคิดถึง การถูก ต่อว่าด่าทอ หรือว่าถูก ตำหนิติเตียน ถูกคนอื่นเขาเนรคุณ ทรยศนอกใจเนี่ย ผ่านไปนานแค่ไหน10 20 ปี30 ปีแต่ถ้ายัง มัวแต่คิดถึงมันนะ ก็จะรุ่มร้อนนะก็จะ เครียดแค้นนะก็จะ เกิดความเศร้าโศก นะซึ่งล้วนแต่ทำให้ใจเป็นทุกข์ทั้งสิ้น ทำไมถึงคิดทั้งที่มันทำให้ทุกข์ก็เพราะลืมตัวก็เพราะหลง นะไอ้เรื่องที่ยังมาไม่ถึงยังไม่เกิดขึ้นก็เหมือนกันนะ ยังไม่เกิดขึ้นก็คิดแล้วคิดเป็นตุเป็นตะก็ทำให้เกิดความกังวลเกิดความกระวนกระวายเกิดความเครียดนะ เกิดความกลัวนะอยู่กุฏิคนเดียวนะ มันก็เงียบสงบดี แต่พอใจนึกถึงสัตว์ร้าย นึกถึงงูเงี้ยวเขี้ยวขอ นึกถึงผีสาง นึกถึงคนร้ายนะที่อาจจะมาคิดมิร้าย คิดมิดีมิร้ายกับเรา มันยังไม่เกิดขึ้นเลยนะแต่ว่า ปรุงแต่งไปมโนไป สิ่งที่ตามมาคือความกลัวนะส่วนใหญ่เวลาเรากลัวเนี่ยเรากลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะความกลัวมักจะเกิดเมื่อเราคิดถึงสิ่งที่ยังไม่ปรากฏกับเรา ไม่ว่า มันอยู่ในความไม่ว่ามันจะ คิดว่ามันอยู่ในความมืดนอกกุฏิหรือว่าสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เป็นสิ่งที่รอเราอยู่ในอนาคตก็ตาม อันนี้เพราะคิดนะ แล้วทำไมถึงคิดนะก็เพราะหลงเพราะลืมตัวนะเสร็จแล้วเป็นยังไง มันก็ทำให้ความทุกข์เข้ามาครอบงำจิตใจ แล้วพอครอบงำจิตใจแล้วก็ยิ่งหลง นะยิ่งลืมตัวเข้าไปใหญ่จมอยู่ในอารมณ์ซึ่งทำให้ ไอ้ความ ฟุ้งซ่านเนี่ยมันเพิ่มพูนมากขึ้นยิ่งคิดหนักถึงอดีตยิ่งจมลึกถึงเรื่องราวในอดีตหรือยิ่งคิดวกวนกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ก็ยิ่งทุกข์หนักเข้าไปใหญ่นะแต่คนที่เขาเนี่ยฉลาดเนี่ยนะ คนที่มีอำนาจอย่างแท้จริงคือคนที่เขาสามารถที่จะจัดการกับจิตใจของตัวเองได้นะไม่ปล่อยให้ความหลงมันครอบงำใจไม่ปล่อยให้ความทุกข์ความโกรธความเศร้าเนี่ยมันมาบีบคั้นทิ่มแทงจิตใจ แทนที่จะไปโทษสิ่งภายนอกว่าทำให้เราทุกข์ทำให้เราโกรธนะก็มาจัดการนะกับใจของตัวเองจัดการกับใจเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะต้องใช้วิธีการกดข่มอย่างเดียวนะไม่จำเป็นต้องกดข่มความโกรธความเศร้านะมันมีประโยชน์เหมือนกันนะแต่มีประโยชน์ชั่วครั้งชั่วคราว เช่นถ้าเราโกรธแล้วเรากดข่มไว้มันก็ทำให้เราไม่พูดอะไรที่ทำให้เกิดความเสียหายทั้งกับตัวเองและคนอื่นหรือไม่ไปลงมือทำร้าย ไม่ว่าจะเป็นข้าวของ หรือว่าผู้คน มันก็เป็นการช่วย ป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นเฉพาะหน้ากำลังขับรถอยู่แต่ว่าโกรธนะอาจจะโกรธเพราะว่ากำลัง ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในรถหรืออาจจะเพราะกำลังทะเลาะเบาะแว้งกับ คนที่อยู่ปลายทางโทรศัพท์ก็ได้ พอโกรธแล้วเป็นไงนะโกรธแล้วมันก็ลืมตัวมีแม่คนหนึ่งเนี่ยอยู่เมืองนอกนะโทรศัพท์คุยกับลูกนะลูกนี่ก็ดื้อมากนะไม่ค่อยเชื่อฟังแม่ลูกแม่ก็โทรศัพท์ไปก็ขับรถไปพอโกรธเนี่ยมัน เหยียบคันเร่งเลยนะยิ่งโกรธเนี่ยก็เหยียบคันเร่งโดยไม่รู้ตัว ปรากฏว่าฝ่าไฟแดงนะฝ่าไฟแดงนี่เมืองนอกเนี่ยฮอลแลนด์นี่เขาปรับหนักมากเนี่ย โดนปรับไป หลายร้อยยูโรนะยูโรหนึ่งก็40 บาทนะ ก็เรียกว่าเป็นพันนะเกือบหมื่นนะเพราะความโกรธนะเพราะความลืมตัว แต่ถ้าเกิดว่ากดข่มความโกรธได้เนี่ยแม้จะชั่วครั้งชั่วคราวก็ทำให้ ไม่ไปเผลอ เหยียบคันเร่ง จนถูกปรับมากมายนี่ดีนะที่ไม่เกิดอุบัติเหตุแต่ว่าการกดข่มเนี่ยมันยังไม่ใช่วิธีการจัดการกับจิตใจตัวเองที่ดีพอนะเพราะว่ากดข่มไป มันหายไปชั่วคราวแต่มันก็ฝังอยู่ในใจซุกซ่อนอยู่ในใจเดี๋ยวมันก็โผล่ใหม่ หลายคนเนี่ยพอกดข่มความโกรธแล้วก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้านะมี เมื่อวันซืนก็มีคนมาพูดเหมือนกันนะว่า พอกดข่มความโกรธมันรู้สึกล้าไม่เหมือนกับระบายความโกรธออกไปนี่มันหายเลยที่จริงระบายความโกรธไปก็มันก็ไม่ใช่หายเลยนะมันทิ้งอนุสัยเอาไว้มันทิ้งเศษจะเรียกว่าเศษกรรมลงไว้ในใจก็ได้ซึ่งทำให้โกรธง่ายขึ้นส่วนกดข่มก็ไม่ใช่นะกดข่มก็ไม่ใช่วิธีการเพราะว่ามันทำให้เหนื่อยทำให้ เครียดหนักขึ้น มันวิธีที่ดีกว่านั้นเป็นทางสายกลางคือรู้ทันนะรู้ทันความโกรธนะ อะไรที่ช่วยทำให้รู้ทันความโกรธหรือรู้ว่าตัวเองกำลังโกรธอยู่ก็คือสตินั่นแหละสติถ้ามันมาไวเนี่ยนะไม่ใช่ความโกรธมันไม่ใช่ว่า จะลุกลามใหญ่โตแล้วเนี่ยถ้าลุกลามใหญ่โตก็ รู้ไม่ทันนะสติเอาไม่อยู่เหมือนกับน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟมาก แต่ถ้าหากสติรู้ทันเร็วเนี่ยตอนที่มันเริ่มขุ่นเริ่มมัวเนี่ยเริ่มมีประกายไฟแห่งความโกรธขึ้นมาในใจเนี่ยเท่านั้นแหละสติก็สามารถจัดการได้ถ้าเรามีสติไวเนี่ยไอ้สะเก็ดแห่งความโกรธเนี่ยมันก็จะไม่ลุกลามนะเป็นความ โกรธโมโหโกรธา มันจะสามารถจะดับไฟตั้งแต่ที่ยังเป็นแค่สะเก็ดหรือประกายอยู่อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะในการ จัดการตัวเองนะหรือว่าชนะใจตัวเองนะก็คือชนะความโกรธชนะความหลงชนะความลืมตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา มีอะไรมากระทบนะและมีความรู้สึกทุกข์เกิดขึ้นนะก็อย่ามัวนะส่งจิตออกนอกนะออกไปคิดปรุงแต่งนะที่จะทำอะไรกับสิ่งภายนอกตัวอย่างเดียวให้กลับมาดูใจของเรานะว่าเป็นอย่างไรอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรทำนะไม่ใช่เฉพาะพวกเราที่กำลังฟังคำบรรยายนะแม้แต่ผู้บรรยายก็เหมือนกันนะถึงเวลาที่เราต้องเป็นผู้พูดเนี่ยไอ้การที่ คนฟังเนี่ยอาจจะ มีบางคนกำลังพูดคุยกัน หรือว่ามีเสียงดังแทรกเข้ามาก็เป็นโอกาสเหมือนกันนะในการที่ผู้พูดผู้บรรยายเนี่ยนะจะได้ฝึกสติไปด้วย ผู้บรรยายหลายคนเนี่ยนะเวลา มี คนฟังเนี่ยเขาคุยกันนะคุยแทรกจะรู้สึกรำคาญมากเลยจะรู้สึกหงุดหงิดมากบางทีทนไม่ไหวก็ต้อง พูดเตือนพูดด่านะตรงนั้นเลยเสร็จแล้วก็ไม่มีอารมณ์ที่จะคุยต่อที่จริงเนี่ยไอ้การมีสตินี่มันไม่ใช่เป็นหน้าที่ของคนฟังอย่างเดียวนะ คนพูดก็เหมือนกันยิ่งบรรยายธรรมด้วยแล้วเนี่ยยิ่งก็ต้องรู้จักฉวยโอกาสถ้ามีเสียงดังแทรกเข้ามามีคนคุยกันนะก็ถือว่าเป็นการฝึกสติของผู้บรรยายไปด้วยว่าทำยังไงถึงจะไม่หงุดหงิดไม่รำคาญนะ กับภาพที่เห็นกับเสียงที่มันกระทบหูหลายคนเนี่ยพอเจอ เหตุการณ์แบบนี้จิตมันจะไปจดจ่ออยู่ที่คนที่กำลังคุยกันจดจ่ออยู่ที่เสียงกำลังแทรกเข้ามาก็เลยไม่มีสมาธิไอ้การพูดก็เลยไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่บังเกิดผล แต่ถ้าเราถือว่านี่เป็นแบบฝึกหัดอย่างหนึ่งนะก็จะคุยก็คุยไปนะเราไม่สนใจเขาเราสนใจคนอื่นอีกมากนะซึ่งอาจจะมีถึง80 90 98 99% นะที่กำลังสนใจฟังแล้วก็คุยนะแล้วก็พูด นะไปตามที่เห็นสมควรนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ของผู้บรรยายแต่ถ้าไม่รู้จักฉวยโอกาสนะมันก็ทำให้ไม่มีสมาธิกับการพูดนะเสียทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้การบรรยายเนี่ยมันก็เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งนะ และปฏิบัติธรรมข้อหนึ่งคือว่าทำให้ใจเป็นปกติได้เป็นสมาธิได้แม้ว่าจะมีคนไม่สนใจฟังหรือไม่ว่าจะมีเสียงโทรศัพท์ดังเสียงพูดแทรกเข้ามานะมันคือการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งมันเป็นโอกาสในการที่จะบำเพ็ญทั้งประโยชน์ตนด้วยประโยชน์ท่านด้วยประโยชน์ท่านก็คือพูดให้ความรู้ให้ประโยชน์แก่ผู้ฟังประโยชน์ตนก็คือว่าฝึกจิตฝึกใจไปด้วยไม่ให้หงุดหงิดไม่ให้รำคาญนะให้เป็นปกติได้การฟังก็เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งนะการพูดก็เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งในสายพุทธกาลนี่มีบางท่านนี่บรรลุธรรมขณะที่บรรยายนะไม่ใช่ว่าการบรรลุธรรมจะเกิดขึ้นเฉพาะเวลาฟังธรรมเนี่ยบรรยายธรรมก็บรรลุธรรมได้นะอันนี้ก็เพราะว่าการบรรลุธรรมเนี่ยนะมันเกิดขึ้นได้ในทุกโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนักภาวนาที่นี่ต้องรู้จักฉวยโอกาสนะฉวยทุกเวลาฉวยทุกการกระทำฉวยทุกเหตุการณ์เพื่อ ให้เกิด สติให้เกิดปัญญานะอย่างน้อยๆเนี่ยการที่ควบคุมจิตใจตัวเองได้เนี่ยมันก็เป็นการฝึกตนที่สำคัญอย่างหนึ่งนะแล้วก็เป็นการฝึกตนที่เรียกประเสริฐกว่าการไปควบคุมบังคับสิ่งต่างๆนอกตัวเอาละเช้านี้ก็เพียงเท่านี้กราบพระ